สวัสดีค่ะ หงนะคะ วันนี้มาเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านสวนนะคะ บนที่ดิน 5 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวานะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ขนาด 7 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ด้านในแปลงเป็นสวนมีมะพร้าวน้ำหอมเก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ มะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เช่นมันขุนศรี มหาชนก แก้วขมิ้น แล้วก็ไข่พระอาทิตย์นะคะ ส่วนอย่างอื่นก็มีกระท้อน มีแก้วมังกร แล้วก็มีพยุงนะคะ มีส้มสายน้ำผึ้งค่ะ บ้านหลังนี้ติดถนนลาดยางหน้ากว้าง 50 เมตรเลยนะคะ มีวิวภูเขาวิวทุ่งนา ขึ้นกับตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ เสนอขายอยู่ที่ 3,300,000 บาทนะคะ สนใจโทร 0928685842 หงนะคะ แปลงนี้สะดวกมากเลยนะคะ ห่างจากตลาดเขาขวางแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากถนนคนเดินโพธาราม 14 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากขนส่งสายใต้ตลิ่งชัน 84 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาที่บ้านหลังนี้สะดวกสบายมากค่ะ อากาศดี ติดถนนเขตชุมชนเลยนะคะ นัดชมได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ